電波組インクの出演が決定しました。
はちがつさんじゅうにちにライブコンサートを行います。そしてタイのファンの皆さんとファンミーティングも行います。今回私たちタイに行くのは実はにかいめなんです。めちゃくちゃ楽しんじゃうよ。それでは皆さんはちがつにお会いできるのを楽しみにしてます。以上、電波組インクでした。サワディーカー。
サワディーカー。エーケービーフォーティーエイトです。
はい、川本さやです。
高橋樹里です。
平田里奈です。
はちがつにじゅうはちにちからさんじゅうにちにタイ・ BANGKOK で開催されますオールジャパンイベント JAPAN EXPO THAILAND にせんじゅうごに出演することが決まりました。
イエーイ。はちがつにじゅうくにちにエーケービーフォーティーエイト初のタイでのライブコンサート、そしてファンの皆さんとのファンミーティングを行います。
それでははちがつに JAPAN EXPO THAILAND にせんじゅうご、皆さんお会いしましょう。
以上エーケービーフォーティーエイトでした。サワディーカー。
โอเคค่ะ ที่เห็น
日本国中出るんだ。矛盾ため息パンチでぶっ飛ばしちゃえ。元気出して出せば出るんだ。世界中が出るんだ。
サワディカー、真野絵里奈です。えー、なんとはちがつにじゅうくにちさんじゅうにちにタイ・ BANGKOK にて開催される JAPAN FESTA in BANGKOK にせんじゅうごに出演することが決定しました。えー、タイはですね、ずっと行きたいなって言っていたんですけども、なかなか機会がなく、やっと今年行けるということで、皆さんに会えることを楽しみにしています。皆さん待っててくださいね。
โดยกำเนิดมาจากชื่อของงานของเรานะครับ ซึ่งชื่อของทั้งสองรวมกันคือคำว่ามูเจนนั่นเองครับ ซึ่งมีความหมายถึงความนิรันดร์นะครับหรือเรื่องราวที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งทางผู้จัดของเรานะครับบอกว่าเป็นอย่างยิ่งที่จะมอบความสุขและความสนุกแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะฮะรวมถึงการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศไทยและญี่ปุ่นให้แน่นแฟ้นเช่นนี้ตลอดไปครับ
えーとですね、ムーちゃんとゲンちゃんですね、合わせて無限と読み、日本人のデザイナーさんにデザイン、デザインしていただき、えーと、これからはですね、えーと、このような楽しいイベントをこれからもいつまでも開催し続けられたらなという思いをですね、主催者側、えー、主催者側から、えーと、込み、もちろん日タイの交流もこれからもっと強く深く続くようにという思いも込めました。
ครับนี่คือมูเก้นนั่นเองนะครับมูจอน and เก้นคุง
น่ารักอ่ะ
ครับผม
แต่คุณเนทคะ
นะ
ความอลังการมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วเราต่อไปครับเชิญพบกับโดโมะครับตัวแทนจากสถานีโทร เอ็นเอช
ここ
เค เอ็น เอช เค World นะครับที่บินตรงมางานนี้โดยเฉพาะเช่นกันเลยนะครับ
ここでなんと日本から特別ゲストが今日登場いたします。それではエヌエイチケーワールドのどーもくんです。
ว้าวโดโมครับจาก เอ็น เอช เค World ครับ ว้าวว้าว ครับผม และต่อมานะครับเชิญพบกับน้องๆชาวคอสเพลย์นะครับที่จะมาสร้างสีสันในงานครั้งนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากภูมิคุงนะครับในการแต่งคอสเพลย์มาร่วมกับงานแถลงข่าวครั้งนี้ด้วยนะครับและนำคอสเพลย์ของเมืองไทยครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ
กินเอาให้พอใจเดี๋ยวจะคุย
เอาเสียงมาแล้วปรบมือแล้ว
หมดยังหมดยังหมดยังโอเคเลิศมาก
ครับผมอ่ะโอเคมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับสวัสดีครับ
こんにちはこんにちは
สวัสดีครับ นี่นะฮะก่อนอื่นอยากจะให้อากินะครับช่วยบอกสองหนุ่มหล่อเรานะครับช่วยทักทายพี่สื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านที่นี่ด้วยครับ
はい、じゃあまずはじめにですね、えーと、メディアの皆さんに自己紹介とご挨拶をお願いいたします。
えー、ผมชื่อมาซาโตะครับ
タケルครับ
สั้นๆง่ายๆได้ใจความนะคะจุดนี้
ครับผมนะฮะมาถามกันต่อดีกว่าครับอยากจะถามทั้งสองท่านว่าเองมีโอกาสมาเมืองไทยครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
えーと、今回タイは何回目でしたっけ？
もうろっかいめ。
ろっかいめ
ろっかい。
ろっかいめ
え、ろっかい。หกครั้งแล้ว
หก หก
หกครั้ง
หกครั้งหกหกครั้งหกหก
หก หก หก
หกครั้ง
หก
นั่นคือภาษาไทยนะคะหกครั้งค่ะ
ครับผม หกครั้งอ่ะงั้นมาถามว่าครั้ง
あのま、マサトは実家よりも帰ってます。
あ、そうなんだ。
タイに。
ทาเครุบอกว่ามาเมืองไทยบ่อยกว่ากลับบ้านอีกนะคะมาซาโตะ
ครับงั้นถามว่าครั้งนี้มาครั้งที่หกแล้วแตกต่างจากครั้งก่อนๆไหมครับ
ろっかいめ、今まで来た時とどう違いますか？
今回は時間があったので、
はい。
昨日、あのー、美味しいご飯に連れてってもらったり、今日朝泳ぎました。
おお。泳いだ。
いや。
すごい。เขาบอกว่าแมตช์นี้มีเวลาเยอะหน่อย ได้ไปกินข้าวอร่อยอร่อยเมื่อเช้าไปว่ายน้ำด้วยล่ะ
ว้าว
เอ๊ะ ここちらマサさん何か
あ、あと昨日あのタイマッサージに。
ไปนวดมา จุดนี้นวดแผนไทยนะคะนวดแผนไทยค่ะ
ครับ
うん、สบายสบาย
สบาย
สบายสบาย
สบายค่ะ
เบาเบา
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 โอเคครับอ่ะ
จะถามว่าอีใต้ไหมอย่าดีกว่าเนาะ
อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวมันจะมีตามมาอีกนะฮะโอเคนะฮะครับผมอย่างที่บอกครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกของ
โอเค เอาโอเคค่ะ
Japan Expo Thailand นะครับเขามีอะไรมาโชว์แล้วมีอะไรพิเศษบนเวทีพอกระซิบให้เราทราบได้ไหมครับ
ค่ะ はい、お約束です。えっと、JAPAN EXPO THAILAND ということですね。何か当日サプライズはありますでしょうか？
サプライズなんだろうね。
とりあえず、うん。
อะไรเนาะมองหน้ากันนะคะ
あ、でも、去年来た時に、
はい。
あのーバラードも盛り上がったんですね。
おー。
だそれはやっぱ今回も、
バラードも入れときたいと。
はい。
やりたい。
คือคราวที่แล้วตอนมาโชว์เนี่ย คือปกติจะมีแต่เพลงเร็วไง วันนั้นรู้สึกจะเล่นเพลงช้า
うん。
แล้วรู้สึกว่าเออตอบสนองดีกว่าที่คิด ครั้งนี้ก็จะมีเพลงช้าด้วยนะคะ
あとあのタイの人たちにそのサグの好きなバラードとか教えてもらえたら嬉しいですね。
うん。ああ、教えてほしいです。
โอ้ถ้าชอบเพลงของซากุเพลงช้าเพลงไหนบอกเขาด้วยนะ
うん。
เขาจะได้เลือกมาเล่นถูก
オーケー。
โอเคらしいです。
Okay.
โอเคらしい です。โอ
I wanna sing love song on stage in Thailand.
เค นั่นไง ภาษาอังกฤษเลยนะคะ
ครับผมนะอ่ะถามกันต่อดีกว่านะครับนะว่าช่วงนี้ซากุเองมีผลงานอะไรหรือว่ามี concert on tour อยู่ที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับ
えーと、今、サグ日本での活動、ライブやリリース予定とか、今どんな感じでしょうか？
今出たばっかりです。
出たばっかり。何が出たんですか？
出たばっか。
シングルが出ました、先週。
シングルが出ました。ตอบอยู่ดีๆก็ตอบว่าเพิ่งออกอะไรเพิ่งออกคะเออเพิ่งออกซิงเกิลนะคะซิงเกิลใหม่เพิ่งออกอาทิตย์ที่แล้วเลยนะคะ紹介していただけますでしょうか？
えっと、Teenage Dream という曲です。
Teenage Dream นะคะ
あの、バンドをやりたいと思った時
はい
の気持ちになって書いた曲なので、みんな夢がある人はきっと共感してくれると思います。
เขาบอกว่าเป็นเพลงที่เขียน
うん。
โดยที่นึกถึงอารมณ์ตอนที่ตัวเองนะคะตั้งวงใหม่ๆก็คือยังหนุ่มๆอ้อๆอะไรประมาณนั้นนะคะก็เลยเขาก็เชื่อว่าถ้าทุกคนมีความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะ relate กันได้อะไรอย่างงี้ผิดจังหวะไปหรือเปล่าเธอ
<laughs> เชื่อว่าตอนนี้หลายคนดูหน้าตาแล้วยัง Teenage Dream อยู่นะฮะ
Teenage นะคะ
ครับผมครับครับอ่ะมาถามทั้งสองท่านดีกว่านะครับว่าเวลาคิดถึงประเทศไทยทั้งสองท่านคิดถึงอะไรเป็นความทรงจำของตัวเองแต่ละท่านครับ
そうですね。二人にとってタイって言ったらまず何が出てきますか？
ああ、やっぱ食べ物ですね。トムヤンクン、
ของกินต้มยำกุ้งนะคะจบนะคะวงนี้
トムヤンクン、パッタイ、
ผัดไทยนะคะ
แกงแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานนะคะ
แกงเขียวหวาน
มีเพิ่มขึ้นมาแล้ว
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่นะคะกินกันอยู่แค่นี้นะคะวงนี้
ครับผม
何かありますか？
パクチーなんですけど、
ผักชีค่ะ
最初は食べれなかったんですけど、だんだん食べれるようになってきたんです。
あ、食べられなかったっけ？ตอนมาแมตช์แรกทานไม่ได้ตอนนี้กินผักชีเก่งแล้วโอ
うん。
อ๋อ
้
いや、だからパクチー is my friend.
My friend
My friend, my friend.
แค่บอกว่าชอบทานก็เข้าใจแล้วเป็นเพื่อนกันเลยทีเดียวนะ
Yeah.
คะจุด
I, wa- I wanna be a best friend, I said.
นี้ best friend ด้วยนะคะ แย่ละ โอเคなるほど。パクチーと仲良くなってしまいましたが、はい、OK です。
ครับผม อ่าครับมาถามดีกว่าช่วงนี้วันนี้แฟนๆมากันเยอะมากครับ นอกจากครั้งนี้จะมาแสดง concert แล้วนะครับ ได้ข่าวยังจะมา Meet and Greet กับแฟนๆชาวไทยด้วยนะครับ อยากจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างกับแฟนชาวไทยครับ
えー当日、えーと、もちろんライブもあるんですけど、 meet and greet もやるらしいんですが、またまたタイファンと近づけるようになるんですが、ご感想を聞かせてください。
そうですね、やっぱりあのタイのファンのみんなはあのすごくサグのことを待っててくれてるのが
はい。おー。
すごく感じるので、
はい。
やっぱり自分たちももっとたくさん会ったりとか、こうやってたくさんタイに来てもっと会える時間を
はい。おー。
作っていきたいなと思ってます。
คือสิ่งที่มาซาโตะบอกว่ารู้สึกทุกครั้งที่ได้เจอกับแฟนไทยก็คือรู้สึกถึงความที่เขารอเราก็อยากสนอง เราก็อยากมาบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยคือสำหรับซากุแล้วเนี่ยอยากจะใกล้ชิดกับแฟนๆชาวไทยมากขึ้นค่ะโอ้โห何か
あのタイのファンの方はみんなピュアですごく笑ってくれるんで、すごいだから嬉しいです、見てて。
はいเขาบอกว่าแฟนๆชาวไทยน่ารักตรงที่ว่าแบบว่าสดใสยิ้มให้ตลอดทำให้รู้สึกว่าแบบว่าอยากจะมาเจอบ่อยๆ
うん。
นั่นเองนะคะ
Yeah, Thai fans smile is so cute.
ว้าว
น่ารักน่ารัก น่ารัก
น่า รักน่ารักนะคะฝึกมาดีฝึกมาดีนะคะ
I'm I'm happy to see that.
จุดนี้อ่ะ
ครับผมและสุดท้ายนะครับอยากให้ทั้งสองท่านนะครับ ฝากข้อความนะครับถึงพี่ๆสื่อมวลชนรวมไปถึงแฟนๆชาวไทยด้วยครับ
えーと、じゃあ最後にですね、えーと、タイファンへのメッセージをお願いいたします。
เอ่อผมชอบเมืองไทยมากครับ แล้วเจอกันวันงานครับ
ผมชอบเมืองไทยมากครับ แล้วเจอกันวันงานนะ แปลไทยเป็นไทยนะคะจุดนี้
ขอบคุณครับ
แต่น่ารักใช่ไหมตบมือให้หน่อยはい、ทาเครุさん。
えー、練習してきました。
ฝึกมานะ ฝึกมานะ
ผมชอบทำอาหาร
ผมชอบทำ
ไทยครับ
ชอบทำอาหารไทย
อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้โห
Yeah, I will cook tom yum goong uh, after my gig.
จะจะทำต้มยำกุ้งหลังโชว์ทุกครั้ง
โอ้โห
เชื่อไหมเนี่ย เขาเขาทำทุกครั้ง
โอ้โห
はい。
頑張ります。
ครับ ฝากบอกว่าเก่งมากครับ ขนาดคนไทยยังทำไม่ได้เลยครับตอนนี้ครับ
あのエムシーさんがすごいですね。僕も作れないです。
え、
Cat
I'm win.
あ
Why?
เขาไม่ได้แข่งกับเธอ เขาไม่ได้แข่งกับเธอ แต่เอาเถอะค่ะ
ครับผม อ่ะสุดท้ายก็ด้วยความน่ารักและอย่าลืมมาเจอกันในวันงานนั่นเองครับลำดับต่อไปนะครับต้องเรียนเชิญผู้สนับสนุนหลักของเราในงานนะครับกับโออิชิ
はい。
Green Tea Present นะครับ Japan Expo Thailand 2015 ครั้งที่ สอง นะครับ คุณสุมาลี